สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ โอ้โห ตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับความขัดแย้งในชีวิตสมรสของคุณหลัวจินแล้วก็คุณถังเยี่ยนนะคะ ซึ่งเป็นกระแสแรงมากบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะ พวกเขาก็มีลูกกันด้วยนะ ลูกสาวน่ารักเชียวนะคะ ก็จริงๆแล้วพวกเขาก็เพิ่งจะแชร์รูปภาพครอบครัวของพวกเขา 3 คนค่ะ ต่อแบบสาธารณชนในเดือนตุลาคมปี 2025 ที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็เลยทำให้หลายคนก็งงๆว่าอยู่ๆแล้วมีกระแสเรื่องชีวิตสมรสออกมาได้อย่างไรนะคะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ ในตอนนี้ก็ยังคงมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ เกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งในชีวิตสมรสของคู่รักคนดังวัยกลางคนนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงแล้วน่าจะมีเป็นผลแบบมาจากปาปารัสซี่คนหนึ่งอ่ะเพื่อนๆที่เขาออกมาพูดว่าเดี๋ยวอีกไม่ช้าไม่นานจะมีข่าวดังมากเลยนะคะ ก็คือชีวิตสมรสของคนดังที่ดังมากๆแบบในวงการบันเทิงรู้จักกันดีเนี่ย คือพวกเขาจะประกาศการหย่าร้าง ก็เลยทำให้มีคนเดาไปเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณซาอี คุณหูเกอหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็มาลงที่ทางด้านของหลัวจินกับทางด้านของทิฟฟานี่ถังเหยียนไปด้วย ก็โอ้โหค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงต่อ แต่ว่าบนเวยปอนะคะ ขึ้นเทรนด์กันเลยทีเดียวค่ะ วันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตที่เขาไม่เปิดเผยตัวตน ก็ดันขึ้นมาอ้างว่าทีมงานวาไรตี้นะคะของแพลตฟอร์มใหญ่แพลตฟอร์มหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความค่ะ โดยกล่าวหาว่าคู่รักวัยกลางคนคู่หนึ่งที่มีภาพลักษณ์ที่แสนหวาน แล้วก็ครอบครัวที่น่ารักเนี่ยมานานแล้ว ได้ทำการหย่าร้างกันอย่างลับๆนะคะ โดยเลือกที่จะไม่ประกาศต่อสาธารณชน เพื่อผลประโยชน์ในหน้าที่การงาน แล้วก็เพื่อลูกนั่นเองค่ะ แม้ว่าการเปิดเผยนี้จะไม่ได้ระบุชื่อแต่ว่าคำกล่าวอ้างนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดโดยสิ้นเชิงทำให้เกิดการคาดเดานะคะ สุ่มค่ะ ดุเดือดในหมู่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต แล้วก็การถกเถียงเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น คู่รักนะคะที่ถูกลือว่ามีปัญหาชีวิตคู่เนี่ยกำลังถูกพูดถึงว่าเป็นหลัวจินแล้วก็ถังเยี่ยนนั่นเอง แล้วก็แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องนะติดเทรนด์บนเวยปอไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันที่จริงแล้วนะบล็อกเกอร์บางคนเนี่ยก็เคยอ้างนะคะถึงพฤติกรรมอาการของทั้งคู่ว่าเอ๊ะดูแล้วไม่น่าจะดีนัก แล้วก็มีข่าวลือแพร่สะพัดว่าคุณถังเยี่ยนกับหลัวจินนั้นแยกกันอยู่มาปีครึ่งแล้วนะทำให้เกิดการคาดเดาว่าชีวิตสมรสของพวกเขานั้นน่าจะมีปัญหาหรือเปล่า แล้วโพสต์ของถังเยี่ยนที่โปรโมทนะคะละครเรื่อง Single Woman ค่ะ หลังจากได้รับรางวัลในปีนี้ไปก็ถูกชาวเน็ตบางคนตีความว่านี่เป็นการบอกใบ้ ถึงสถานะสมรสนะของเธอด้วยหรือเปล่าเพราะว่า single woman เนี่ยเพื่อนๆจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะในช่วงที่มีความรักแล้วก็การแต่งงานนั้นบอกได้เลยทุกคนอิจฉามากหวานชื่นแต่ว่าในช่วง 2-3 ปีผ่านไปนะคะพวกเขามีงานยุ่งมากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วยกันอะไรเงี้ยแยกกันไปทำงานค่ะหลัวจินถ่ายทำละครที่ปักกิ่งนั้นโอ้โหติดๆกันเลยนะคะตอนนี้มีละครรอ on air อยู่ถึง5เรื่องด้วยกันสำหรับคุณหลัวจินขณะที่คุณทิฟฟานี่ถังก็ย้ายไปอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะเพื่อไปดูแลลูกสาวนะคะแล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็คือคนหนึ่งอยู่ปักกิ่งคนหนึ่งอยู่เซี่ยงไฮ้ค่ะทั้งคู่นั้นก็มีคนสังเกตนะคะใส่ใจเป็นพิเศษค่ะก็ไม่เห็นว่าพวกเขาจะออกไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันเพราะว่าปกติถ้าไปไหนมาไหนด้วยกันก็จะมีรูปปรากฏต่อสาธารณะอะไรเงี้ยหรือไม่ก็มีแบบประชาชนทั่วไปไปเจอแล้วก็จะแบบถ่ายรูปเนาะเป็นเรื่องปกตินะคะแล้วก็ในปี 2025 นี่ก็แบบทั้งคู่ไม่ได้ตอบโต้กันเลยไม่มีปฏิสัมพันธ์กันบนเหวยป๋อเลยซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะคะกับสิ่งที่พวกเขาเคยปฏิบัติมาเมื่อก่อนนี้เคยมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันบ่อยๆในอดีตค่ะซึ่งก็ทำให้เกิดนะคะกระแสคาดเดาว่าน่าจะเป็นทั้งคู่นี่แน่ๆเลยยิ่งไปกว่านั้นนะคะคุณหลัวจินเองก็มีเรื่องที่ชาวเน็ตเข้าไปขุดมาเนาะเป็นเรื่องอื้อฉาวในอดีตซึ่งอยู่ๆก็กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งนะคะรวมถึงภาพที่เขามีปฏิสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับผู้ช่วยสาวของเขาในปี 2020 นั่นเองนะแต่ว่า จุๆนะเพื่อนๆในตอนนั้นเขาออกมาแล้วนะเขาบอกว่าไม่มีอะไรนะคะแล้วเขาก็ให้ทนายความจัดการเรื่องราวในตอนนั้นไปแต่ว่าหมายความว่าเรื่องอื้อฉาวเรื่องนั้นตอนนี้มันโดนขุดขึ้นมาอีกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปพูดเพื่อนๆค่ะอย่าไปพูดเงียบๆไว้เลยนะคะจากนั้นนะคะเขาก็กำลังเขาเรียกว่าอะไรดีอะมีภาพที่เขาก็กำลังฝึกยืดขากับนักแสดงสาวจางฮุ่ยเหวินในกองถ่ายในปี 2023 ค่ะซึ่งมันเป็นภาพที่มีความใกล้ชิดเนาะแล้วก็รอยยิ้มของเขาก็หวานมากเขาเป็นผู้ชายอบอุ่นเนี่ยเพื่อนๆชาวเน็ตก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมไปยิ้มให้กับคนที่ไม่ใช่เมียยิ้มแบบนี้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้ชาวเน็ตเขาก็ตั้งข้อสังเกตการนะคะสร้างความรู้สึกคลุมเครือค่ะนี่แม้ว่าข่าวเหล่านี้จะเป็นข่าวเก่าๆแล้วนะคะแต่ว่าก็โดนขุดขึ้นมาอีกแล้วก็กลับทำให้พอมาประติดประต่อคนก็แบบเชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นคู่นี้ก็เกิดกระแสความสนใจขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็เกิดความคาดเดามากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กันอย่างยิ่งในการคาดเดาแต่ว่าสตูดิโอของถังเยี่ยนเองนะคะในเดือนตุลาคมได้เผยวิดีโอสุดซึ้งนะคะของครอบครัวของพวกเขาเนี่ย3คนเลยในเดือนตุลาคมปี 2025 แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะบอกว่าพาลูกไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ที่เซี่ยงไฮ้กันอยู่เลยโดยหลัวจินนะคะเขาก็ไปเนาะจูงมือลูกแล้วก็ไปกับทางด้านคุณถังเยี่ยนอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะถังเยี่ยนก็ยังประกาศต่อสาธารณชนว่าความเป็นอิสระทางเศรษฐกิจแล้วก็อารมณ์เป็นอย่างมากเลยนะคะคือมีความสุขเธอมีความสุขค่ะแล้วก็สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรดีหวังว่าสาธารณชนนั้นจะไม่ตีความเรื่องนี้มากจนเกินไปนะคะอย่างไรก็ตามในอดีตนะคะเมื่อคู่รักคนดังต่างก็เผชิญข่าวลือเรื่องความขัดแย้งในชีวิตสมรสนะคะพวกเขาจะรีบมาปฏิเสธทันทีค่ะแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะส่วนใหญ่เขาก็จะปล่อยถ้ามันไม่มีอะไรที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นเขาก็จะไม่ให้ทนายความออกมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาไม่รีบออกมาพูดอะไรทั้งสิ้นแล้วนะคะแต่ชาวเน็ตนะคะคนที่ เขาได้ผ่านประสบการณ์แบบนี้มาเยอะเพราะว่าเขาไปสังเกตชีวิตก่อนที่จะมีการประกาศเลิกกันของหยางมี่กับหลิวไข่เว่ยหรือว่าแองเจล่าเบบี้กับหวงเสี่ยวหมิงเนี่ยแล้วก็รวมทั้งเฉินเสี่ยวแล้วก็คุณมิเชลเฉินด้วยนะคะก็ถือได้ว่าบางคนเชื่อว่ามันมีมูลเอาง่ายๆนะก็รอแค่ว่าวันไหนเขาจะออกมา ประกาศเท่านั้นเองแล้วก็ทั้งคู่อาจจะกำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่ก็ได้ก็เลยยังไม่สามารถจะประกาศออกมาได้ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารทรัพย์สินสิทธิในการเลี้ยงดูบุตรนะคะเพราะฉะนั้นมันยังไม่มีข้อบรรลุไงเพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ประกาศบางคนคิดไปถึงตรงโน้นแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคู่นี้เป็นคู่แบบท้ายๆที่คนจะคิดว่าพวกเขาจะเลิกกันนะเพื่อนๆเพราะว่าทั้งคู่เป็นคนแบบที่อาศัยอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ทั้งคู่เลยทำงานทำการก็อยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ทั้งคู่แล้วก็ความรักของทั้งคู่มันก็ดูแบบมันดูเรียวมากตอนโน้นอ่ะฝ่ายชายเองนะคะก็แทบจะ ค่ะแทบจะอีกนิดหนึ่งจุดธูปบูชาเมียแล้วเอาง่ายๆเป็นคู่ที่แบบหวานมากเลยนะคะแล้วก็จริงๆรุ่นนี้ก็ทุกคนก็ลุ้นให้อยู่กันได้เพราะอย่างคุณหยางมี่ก็เรียบร้อยแล้วคุณเจ้าลี่อิงก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเฉินเสี่ยวก็เรียบร้อยแล้วยังเหลือคู่หลิวซือซือกับคุณอู๋ฉีหลงซึ่งหลายคนคิดว่าน่าจะเป็นคู่นี้ก่อนด้วยซ้ำเพราะว่าคุณอู๋ฉีหลงเขามีแบบอะไรยังไงอ่ะเขามีบ้านอยู่ที่อื่นเนาะเขาเป็นออริจิที่ไต้หวันที่อะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็มาทำธุรกิจที่ฮ่องกงด้วยซึ่งมันก็ยังไม่ใช่ที่จีนแผ่นดินใหญ่เพราะฉะนั้นคุณหลิวซือซือกับคุณอู๋ฉีหลงเองก็แยกกันอยู่แล้วลูกไปอยู่กับพ่อเพื่อนๆคิดดูหลายคนก็มีความเชื่อว่าน่าจะคู่นี้ก่อนถ้าจะไปแต่ก็ยังคงไม่มีข่าวใดๆนะคะเขาก็ยังคงแบบเงียบกริบเนาะก็ดันมามีคู่ของคุณ หลัวจินกับคุณถังก่อนถังเยี่ยนเนี่ยแหละค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรารออัปเดตข่าวแล้วกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้และกันชีวิตครอบครัวมันเป็นเรื่องราวละเอียดอ่อน แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือลูกน้อยกลอยใจนะคะ น่ารักมากๆ ยังไม่เคยเห็นหน้าเลย แต่รู้ว่าน่ารักแหละ ลูกของศิลปินดารานะคะ ก็ต้องมีความดูแลอย่างดี น่าจะมีความน่ารักมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ